สวัสดีครับผมนายนิธิวัชร์ นาคดีนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องการโปรแกรมคืออะไร การโปรแกรมคือกระบวนการของการวางแผนการจัดลำดับคำสั่งต่างๆ ที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับขั้นตอนที่ได้วางแผนไว้ เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ ตัวอย่างเช่น ขั้นตอนที่ 1 รับข้อมูลด้านกว้างและด้านยาว ขั้นตอนที่ 2 คำนวณพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขั้นตอนที่ 3 แสดงผล ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรม 1. วิเคราะห์และกำหนดปัญหากำหนดขอบเขตของปัญหาเป้าประสงค์ ข้อมูลนำเข้า และวิธีการประมวลผล 2. พัฒนาอัลกอริทึมซึ่งเป็นลำดับการทำงานต่างๆ เขียนอยู่ในรูปร่างซูโดโค้ด 3. เขียนโปรแกรมโดยแปลงอัลกอริทึมให้เป็นคำสั่งต่างๆ ในภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้เลือกไว้ 4. ทดสอบและแก้ไขโปรแกรม 5. เขียนเอกสารประกอบโปรแกรม อาจเรียกได้ว่าเป็นคู่มือโปรแกรม 6. นำไปติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ที่ต้องการใช้จริง มีการประมวลผลตรวจสอบการใช้งาน ภาษาคอมพิวเตอร์เป็นภาษาที่มีกฎเกณฑ์ไวยากรณ์สัญลักษณ์และคำเฉพาะที่ใช้สร้างหรือประกอบกันเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ชนิดของภาษาคอมพิวเตอร์จำแนกได้เป็น 5 ระดับคือ 1. ภาษาเครื่อง 2. ภาษา Assembly 3. ภาษาระดับสูง 4. ภาษาระดับสูงมาก 5. ภาษาระดับธรรมชาติ โครงสร้างการควบคุมพื้นฐาน การทำงานตามลำดับเป็นการจัดลำดับของคำสั่งเพื่อระบุว่าคำสั่งใดจะต้องทำก่อนและคำสั่งต่อไป การเลือกเป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถกำหนดทางเลือกที่จะทำคำสั่งในขั้นตอนต่อไปได้ภายในเงื่อนไขที่กำหนด การทำซ้ำเป็นโครงสร้างคำสั่งที่สามารถควบคุมให้กระทำชุดคำสั่งหนึ่งซ้ำหลายครั้งภายใต้เงื่อนไขที่เหมาะสม ตัวอย่างการพัฒนาโปรแกรม ปัญหาแห่งไม่เอาอะ